ปัญหาผมร่วงปัญหารังแคแล้วก็คันศีรษะของช่างชัดนะครับ วันนี้ช่างชัดได้ส่งรีวิวนะครับทำเป็นคลิปวิดีโอมาให้ แล้วก็บอกถึงปัญหา แล้วก็ได้ใช้ Havilah จากการที่เพื่อนแนะนำนะครับ ปัญหารังแคแล้วก็คันศีรษะผมร่วงเนี่ยหายไปตั้งแต่ใช้ชุดแรกนะครับ ซึ่งช่างชัดใช้แชมพูกับ hair tonic 2อย่าง ยังไงลองไปฟังช่างชัดดูนะครับ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงคันศีรษะแล้วก็เป็นรังแคไปฟังกันเลยครับ
ชื่อนายศิรชัชพึ่งลีนะครับชื่อเล่นชื่อว่าช่างชัดนะครับอายุปัจจุบันนี้ก็55 ปีมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถนะครับมีปัญหาเรื่องเส้นผมนะครับหลุดร่วงแล้วก็คันศีรษะพอทำงานบ้างเขาในท้องรถบ้างอะไรบ้างเนี่ยทดลองใช้แชมพูสระผมครีมนวดผมเนี่ยมาหลายยี่ห้อนะครับแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จที่พอใจเท่าไหร่แล้วพอดีมาเจอกับแชมพูสระผม Havilah ก็ลองใช้ควบคู่กันกับสเปรย์ ฉีดผมฮาโรนิกครับก็ใช้มาได้อยู่เดือนกว่ากับ2 เดือนนะครับปัญหาที่คันศีรษะเป็นรังแคแล้วก็ผมร่วงนะฮะก็หายไปเป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่มีคุณภาพอย่างของ Havilah นี้ไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
Havilah ฮาวิลา ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ